อู้อู้ ปาด อุ้ยคือมาจุไก่แท้เอาทำแม่บ้าวเตี้ยจัดการทำแม่อือเอ้ยตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า มื้อนี้พาลงมูลหาปลาจ้าพี่น้อง พ้อกันในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะจ้า พิกัดเฮากะมูลไก่บ้านนี่ละจ้า เอามาลุ้นมาชมกับสาวนางเบิ่งจ้ามื้อนี้ว่าสาวนางสิหมานปลาหยังเนาะพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเลยจ้า อ่ามาเบิ่งวิธีผสมเหยื่อของเฮาพี่น้อง ว่ามีอีหยังแหน่
อันนี้ขนมปังเปล่าเขาปั่นมา
อันนี้หยัง อ๋อ
อันนี้คือสิเป็น ไผ่เขียวกะทิ มีกะทิบ่ ไผ่เขียวกะทิ อันนี้ห้ำ
อ่า
ของเก่ามันอันนี้ของเก่ายังบ่หลายไปแต่ผสมกัน แล้วก็ใส่กันหมดเลย
เอานี่สามอย่างนี่ผสมกัน
สามอย่าง
น้ำลงก่อน
อันใดลูกก้อนก็ได้ว่าแต่ แต่ว่า ผสมนี่สิผสมแห้งก่อน บ่ทันใส่น้ำเบิดดอก เวลาสิเวลาสิใส่อันใดก็จังค่อยสลิดน้ำใส่ทีละหน่อยกันยามมันบ่เบิด กันยามบ่หมดอั่นคันเราผสมน้ำหมดนั่นเหงื่อมันสิเสีย
อ๋อ
อ่าต้องผสมเฉพาะเราสิใส่
ให้พอสิใส่
แม่นผสมทีละหน่อย
บรรยากาศฝั่งมูลเด้อพี่น้องลมเย็นเย็น
ลงไปเลย
ทำแล้วก็เอา ขนมปังเนาะตัวนี้
อันนี้ขนมปังเปล่าอันที่ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้ขนมปังเปล่านี่อันนี้อยากให้มันได้ปริมาณหลายนะ
อืม
เพราะว่าขนมปังมันก็เหนียวนำเฮ็ดให้มันปั้น ติดตะกร้อดี
ปั่นง่าย
แต่ว่าเรามีอันเก่าก็ใส่โลดเดะนี่ ผสมไปเลย
ผสมกันเลยใส่อันเก่า
อันเก่าที่มันเหลือนี่ซ้ำหัวเชื้อตัวนี้ ปึ๊บ คันแม่นคันแม่นสิตกนี่ ผสมน้ำนี่ น้ำ ต้องเอาน้ำอยู่ใน หม้องเราสิตกเด้ออย่าไปใส่น้ำมาจากบ้าน
อ๋อ
เพราะว่าน้ำจากบ้านนี่อาจสิเป็นน้ำประปาน้ำหยังมันมีคลอรีน
ปลามัน มันมีกลิ่นคลอรีนเนาะ
แม่น มันก็ใส่น้ำอยู่ทุ่งพี้ละ น้ำหม้องใดเราตกหม้องใดก็เอาน้ำหม้องหั้นละสิเป็นการดี ผสมแห้งจั่งซี้ก่อน ยามเราสิตกเราก็จั่งสลัดน้ำลงทีละน้อยละน้อย ยามมันบ่เบิดเราก็ใส่ถุงไว้ ใส่มื้อหลังอีกก็ได้ ผสมแห้งก่อน เข้ากันดีๆจักหน่อย
ปาดหอม หอมเป็นตาแซ่บพอปลาเพิ่นกินแล้วไหม
หอมดี
อืมหอม
เอาเอาละ
แล้วเราสิใส่เราค่อยผสมน้ำทีละน้อยเอาเนาะ
นี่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  นี่สิใส่จัก
อ่าเราสิใส่
สามสี่
อย่าเพิ่งผสมหมด
อย่าใส่เบิด
ผสมทีละน้อย
สิใส่จักสามสี่ก้อนก่อนก็เอาแค่นี้
จ้ะ จ้ะหมดแล้วเราค่อยผสมใหม่อีก
อืม
จ้ะ
สามสี่ก้อนก่อน
อ่าเอาเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้าบัดนี้จ้ะพอเราผสมเหยื่อแล้วเราก็มาปั้นเป็นก้อนแบบนี้เนาะ
อันนี้ใส่เป็นตะกร้อวิ่งเด้อใส่เป็นตะกร้อวิ่งแล้วแต่ดอกลางพื้นที่เพิ่นก็ใส่ตะกร้อพ่วงนี่สิลองใส่เบิ่งตะกร้อวิ่งเบิ่งก่อน
จ้ะนี่เราก็มาปั้นเป็นก้อนแบบนี้แหละ
เนี่ย
ใส่เบ็ด
จั่งซี้
อืม
ลงเบิ่งก่อนขั้นแรก
อ่าลงเบิ่งขั้นแรกมันหมานเด้อเจ้าที่เจ้าทางลงไปแล้วขั้นแรกนี่ขั้นที่สองจ้าวันนี้เอามาสี่ขั้นเบ็ดมาสี่ขั้นอ่าลงขั้นที่สองฟาดไปไกลอืมอันนี้ขั้นที่สามของเฮาจ้าบ่าวเตี้ยว่าลงสามขั้นก่อนว่าซั่นพี่น้อง
คันนี้บ่ทันได้ใส่ตะกั่ว
อ่า
มันตกเงียบปลอมหมู่บ้านฮะแต่รอลุ้น
จ้ะลงเรียบร้อยแล้วรอลุ้นต่อไปจ้าพี่น้องว่าเฮาสิหมานปลาหยังมื้อนี้
มา ติดแล้วติดแล้ว
ติดแล้วว่าซั่นบ่าวเตี้ยว่าหมานแล้วขั้นแรก
ติดไปหยังเด้อ
มาลุ้นเบิ่งจ้าว่าสิเป็นปลาหยัง
เออ
อึบจ้าตัวแรกแหกหมานของเฮาพี่น้องปลาเก่งใหญ่จ้ามาติดอีกแล้วจ้าขั้นหนึ่งของที่ขั้นที่สองของเฮาอ่าลุ้นเบิ่งอีกจ้าสิเป็นปลาหยังมาปลาเตี้ยมาเอา
ไง มันก็ดึงค่อยๆ
แต่เพิ่นดึงหลายเที่ยแล้ว
ดึงค่อยๆ ยังบ่
อย่ามาของเรือเด้อ
โอ้ของกัน ของ ของของเจ้าของนี่ละ
<laughs> ของของเจ้าของ
เออรุดละ
ปลาหยังปลาหยัง อึบปลาปลาเก่งอีกแล้ว <laughs> อ่าตัวนี้ตัวบ่ใหญ่คือซ้ำตัวแรกเนาะ
เขียงคือเขา ตัวใหญ่
อ่าตัวที่สอง นี่ขั้นขาวนี่ดึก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  ดึงแห้งอยู่เด้
คือเบาเถอะ
จาก
อยู่อยู่เบา
อืม ปลาหยังปลาหยัง อือปลาเก่งอีกแล้วบ่
เก่ง
เก่งมาอีกแล้ว ตัวที่สามแล้วพี่น้อง
กินแหละ
ติดอีกแล้วติดอีกแล้ว นะ กินเอากินเอาเลยเอาท่านบ่น้อบัดนี้ <laughs> มานมานมาน ปลาเก่งก็ดีคือกันไปเฮ็ดปลาสมเอ้า
โอ้ยหลุด หลุด
หลุดแล้ว
เออ
ไปก่อหยังหลุด
นี่หลุดแล้วลอกหัวเรือ
โอ้ มาใกล้สิฮอดฝั่งแล้วพี่น้องปลาหลุดบัดนี้
อืม กินไล่ๆกันเลย
อ่ะเอาไหมเอาไหมรุ่นตัวใหม่
หลุด
อ่ะติดอีกแล้วพี่น้องติดอีกแล้ว
ตีลงไปว่าหันได้นี่
อ่ะ
คันที่หลุดนั่นล่ะ
เออเอาไหมเอาไหมแถวนี้สิอยู่บ่ขั้นที่หลุดว่างหันล่ะจ้ะใส่เหยื่อแล้วใบไม้
ลงไปกินเลย
ติดอีกแล้ว เอาเบิ่ง
อยู่อยู่บ่นี่
แถวนี้สิอยู่บ่เอา รุ่นรุ่นรุ่น
เป็นมุกดังหนักว่ะ
นั่น แม่นได้ปลาใหญ่แล้วบ่
โอ้ยกล่องของเจ้าของมานำสิ
<laughs> อือมาปลาเก่งอีกแล้ว
กล่องของเจ้าของมานำ ตัวซ้ำเก่านั่นล่ะ
อ่าโอ้ปลาได้รุ่นนี้บ่มื้อนี้ ตัวที่สี่แล้ว รุ่นเฮ็ดปลาสมเนาะปลารุ่นนี้ อ่าบ่เป็นหยังเดี๋ยวไปเฮ็ดปลาสมไว้กิน เฮ็ดปลาสมแซ่บเด้อจ้ะปลารุ่นนี้ ปลากำลังมันอืมเฮ็ดปลาสมแซ่บแซ่บ
อ่ะ
สาวนางเฮ็ดปลาสมไว้กิน
แล้วก็
คันนี้สิเป็นอันเหยื่อใส่เดือนเด้อจ้ะติดแล้ว เอาปลาเจียว
บ่
กินหลายเที่ยล่ะ คันนี้ใส่อันเหยื่อใส่เดือนอุ้ยของแล้วของแล้ว
ของไม่จ้อย โอ้
อุ้ยของใหม่แล้วอุ้ยปลาหลุดแล้วล่ะ
อืมของไม่
อ้ายเนาะ
ปลาติดแต่ว่าของไม่
อืม
เอาไว้จักหน่อยก่อนหามหลุด
อ่าเอาทิ้งไว้เบิ่งจักหน่อยเบิ่ง
ปลาติดแต่ว่าของไม่
<laughs> สาวนางเห็นเพิ่นดิ้นอยู่แต่โดนแล้ว แสดงว่าปลาพาไป
เออ
ของใหม่แล้วนี่
ขาดหมดเด้แต่มันดึง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งไว้จักหน่อยก่อน อันหน่อยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาเอาคนเดียวท่านบ่บัดนี้เอา เอาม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 ากินเรื่อยๆเลยจ้า มาแล้วมื้อนี้มาแล้ว
คือบ่หนัก
อ่ามามา หนักบ่หนักก็ว่าแต่มีปลามา
มีปลามาบ่ล่ะ
<laughs>
ผมมีมาอยู่
อ่า อืออ่าปลาเก่งน้อย <laughs> ตัวซ้ำนี่เนาะสิให้เพิ่นหนักจั่งใด <laughs>
หลายตัวแล้วตัวนั้น
หลายตัวแล้วสี่ห้าตัวแล้ว ลงเหยื่อแป๊บเดียวเองกินเอากินเอา คันนี้สงสัยสิหลุดแล้ววะ
ขาด
ของว่าหัน
เอาบ่ได้ดอก
แล้วเพราะว่าปลาเพิ่นบ่ดิ้นแล้ว
ดึงขาดละ
มันบ่ได้ ติดแล้วแถวลงว่าหันนี่ <laughs>
มีปลาบ่ล่ะ
จักแล้วเพราะ
แต่ว่ามันดึบๆสองเที่ยสามเที่ยเนาะ
แม่นดึกเหยื่อลงไปแล้ววะ ติดเลยกินเลยแหม เอ้า
นี่ตัวนี้ก็กินเด็ก
แม่นบ่
แม่นบ่มันตัวติ
สิกินไวปานนั้น
เออแม่นตัวอีหลี
อือ
เนาะมันจะดึงแห้งเนาะ
อืมนี่
เศร้า
เหยื่อใส่ เหยื่อใส่เดือนนี่คันนี่ ดึงแต่โดน
เศร้าดึง เฮ้ยติดแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้วดึงแต่โดนแล้ว
ติดแล้ว
อยู่แล้วล่ะ
แม่นบ่ล่ะ คือเบาหวิวแท้
อยู่แต่โดนแล้วแหม
โอ้ยบ่ติดดอก
แน่
นั่น
คือยึบอยู่แต่โดนแล้ว
เฮียใส่สองอันเหลืออันเดียว
อืมมันดึงดึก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 เหรอ
เศร้าเหรอ
ดึงคักแต่เด้แต่บ่อยู่จักเที่ยนี่ ได้บ่เที่ยวนี้เอ้า
บ่ว่ะ
อุ้ย จังมาติดยากแท้
ติดกับบ่ใหญ่นะบ่ติดดอก ใส่ยังไง ติดตัวนี้ <laughs> ติด
<laughs> ปลาหยัง
นั่น
<laughs> ปลาขะแยง
ปลากระแยง
<laughs> ใส่ขั้นไหน
ดำกันดำ รุดบ่ล่ะปลาตัวนั้น
ระวังปลาขะแยงนี่ปลานี่บ่ทันได้ปลดอยู่เด้พี่น้องปลาขะแยงติดมานี่ วันขั้นนั้นติดอีก <laughs> เอาท่านบ่บัดนี้ลงหลายคันก็บ่ดีเด้พี่น้องคันยามปลามันเข้า
คันปลาเขามันลงหลายขั้นเอาบ่ทัน
ปลาเข้านี่เข้าพร้อมกันเอาบ่ทัน
อุ้ยนี่กับปลากระแยงคือกัน
เอา <laughs> อ่าปลากระแยงสองตัว
นั่น <laughs>
อ้าว
แย่งเด้อนี่
กระแยงอ่าไปแกงเส้นหน่อไม้ส้มแซ่บๆอ่าสองตัวสองตัวมาเป็นคู่
นี่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว อยู่บ่อยู่บ่
อยู่ ใส่เดิม
มีแต่ปลาไปเฮ็ดปลาส้มเลยมื้อนี้
เอ้าคือบ่บอกเอออยู่อยู่
อึ๊บมาอีกแล้
<laughs> ตัวน้อย
ว <laughs>
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ปลาเล็กปลาน้อยสะสมไว้ไว้ทอด ปลาหยังล่ะปลาเก้งอีกบ่
มันเก่งคือเก่า
อ่า
มันสวนน้ำมันก็เลยดึงบ่แห้งดึงทีเดียวมันก็อยู่เลยแต่
แม่น ปลาใส่เฮ็ดปลาส้มตัวปลารุ่นนี้
อืม นี่
ปลาส้ม
บาบาบาบอยู่เนาะ
ติดแล้วละติดแล้วละ เนี่ยใส่เดือนได้ขั้นนี่
เออคือเป็นนักหนัก ติด
ปลากระแยงใหญ่บ่
ติดอีหลี
<laughs>
อู้
อู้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 ปลาหยังปลาหยัง
ย ยักษ์ยักษ์ตัวใหญ่ๆว่ะ
เอา เอามา
โอ้ปลาเก่ง
เอามาเบิ่ง
เก่งกินใส่เดือน
<laughs> เอา
กินเรื่องเขาเสย
กินน้ำขาวเสืออีกติดอีกแล้วติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วพี่น้องติดอีกแล้วอ่ะรุ่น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 
อยู่วะล่ะ
<laughs> มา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  ปลาหยังก็มาเลย
คือบ่หนักบ่นี่
อ่า
ดึกดึกดึก
ปลากระแยงบ่ปลากระแยงบ่
ดึกอยู่ อีกหน่อย
อ่า มามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ อายกอันถุงปลาขึ้นมาโชว์เบิ้งอาเปียดเบิ้งโอ้โห
อืม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยใส่เดือนทำงานอีกแล้ว
เออสีใหญ่ๆ
นั่นเนี่ยใส่เดือนทำงานอีกแล้ว
แม่นบ่ตัวกันละวะ วับปลาขยงใหญ่
ปลากระแยงมาอีกแล้ว
แกงเส้นน้องไม่สม
นั่น สิได้แกงใส่หน่อไม้ส้มอีหลีเด้นี่ น้องนั่น
แกง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆกินตลอดเลยเนาะ
อืม
อืมมื้อนี้ปลาเขาดีอยู่จ้าพี่น้อง เอาบ่ทันเลย
อุ้ย
เออปลากระแยงมาอีกแล
ปลาขยง้
ว <laughs> อ่าเอาอ่ะได้แกงใส่หน่อไม้ส้มแล้ววันนี้
แกงแท้ละมือแรง
แกงแท้มื้อนี้ ขั้นดำเอาอีกแล้วขั้นดำ ขั้นดำเอาเถอะขั้นดำ
ว่ามันติดแล้วล่ะ ตอนไล่เที่ยวแล้วไหม
เดี๋ยวนะอีเบิ้งจะน้อยมั้ง
เงียบ
ติดแล้ว
อ่ะยามบึกกัน
เอาบ่ แม่นบ่ ติดบ่คือเป็นหนักหนัก
เออเป็นเรื่องหนักอยู่ เป็นเรื่องหนักอยู่เพราะงั้นมันพัดกันถึงอยู่
อืดนานปลาสมมาอีกแล้ว <laughs> ปลาเขาดีปั่นเหยื่อนำบ่ทันเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ติดเอาติดเอา เอาลงอีก ปั่นเนี้ยเรื่อยๆปลาเขาดีจ้ามื้อนี้หมานอยู่
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่วะ
หืม
ตัวใหญ่
เอามาแล้วมาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง รุ่นรุ่นรุ่น เอามา
ตัวใหญ่ๆก็เป็นตัวใหญ่ๆสันดอก
เอารุ่นเบิ้งรุ่นเบิ้ง วืบเอ้ยตัวใหญ่มาแล้ว
ตัวใหญ่ เออพุ่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ
บักใหญ่เล้ย
ย ปลาเก่งไง้
โอ ตัวใหญ่
เออรุ่นนี้ล่ะเฮ็ดปลาสมแซ่บพี่น้อง
อื
กำลังมัน
ม
เอ้ยเต็มมือเลย
ใหญ่เลยปลาตัวใหญ่ก่อน
เอาเร็วๆเอาไว้เอาไว้นี่มาเอาอีกมาเอาอีก
อันไหน
นี่นี่นี่ขั้นดำขั้นยาวดึงแห้งวงหันดึงแห้ง อยู่บ่อยู่บ่
เดี๋ยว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 
อยู่บ่เอาเร็วเร็วเร็วฝ่าปลาไว้ดึงขั้นเบ็ดไปเลยแม่วงหันแม่
ดึงได้
ปลายเบ็ดงอไปเลยแม่
อืม ดึงอีกวะ
ยัง
ยังบ่ทันติดดอก
แม่นบ่
เล่มเงียอยู่ไหน
เล่มแบบใดคือเล่ม
คือสิยามเบิ่ง
เล่มแห้งแต่
ยามเบิ่งสิ เอออยู่แล้ว
นั่นก็สิว่าเพิ่น ดึงแห้ง แต่ว่าปลาแห่งสิตัวใหญ่บ่ขั้นว่าหันยังบ่ทันได้ใส่เหยื่อใหม่เลย
โอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่นี่ก็ใหญ่อยู่
เอา
นี่ก็ใหญ่อยู่
อ่าอึ๊บ
อู
เออ้
ย
งามงามงามตัวกำลังงามเบิ่งพี่น้องปั่นเหยื่อบ่ทันเลยนี่ ปลาติด ขั้นนี้กับปลดปลาแล้วกับบ่ทันได้ใส่เหยื่อลงไปใหม่ ขั้นนี้ก็ติดมาอีกนี่ โอ้หมานหมานหมานปั่นเหยื่อนำบ่ทันเลย เอาพอฟ้าพอฟ้าบ้าเตี้ย ปั้นเขา
คันว่าคันนั้นติดอีกก็นี่ขึ้นโคกบ่เลยได้เบ็ด
<laughs> ยังอยู่ในน้ำสองขั้น
มันสู้ๆปลาหยัง
<laughs> สู่มือบ่ <laughs>
เออมันสู้ๆมันคือหลอกฝืด อือ
อู้อู้ ปาด
ปาด
อุ้ยคือมาจุไก่แท้เอาทำแม่บ้าวเตี้ยจัดการทำแม่
ยังได้สิเอาได้
หาเนี่ยเจ้าไปตีล้อแม่
ปาด
เนี่ยปลอมเจ้าตีล้อเลย
รอยจังไดนั่นมัน เพียกเขาเบ็ดอยู่เขาอยู่หั่น้
โอ ย
ปาดปลาข้าวด้วยนั่นน่ะ
ปลาข้าวใหญ่เลย
โอ้ย
อืมของอีกแล้วบ่
ของอีกล่ะ
เออ ปลาดึงไปนั่นแล้ว
เออ
อืมโอ้ยได้ปลาบ่น้อย
ว่าได้แล้วนี่
อืม
มึงเอาขนาดก่อน
ฮะ
ขาวนี่
ฮะ นี่ขั้นขาวก็ดึงเอาขั้นนี้ของกระทิมมันไว้ก่อน เอาตัวนั้นก่อน
โอ้ยหลุดหมดเลย โอ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ฮะ อืดอึบอืมมาปลาเก่งไง เบ็ดขึ้นข้างโคกบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ปั่นเหียบ่ทัน
ขาด
ตัวหนึ่งก็ขาด ของ
บ่
ขั้นใหญ่นี่ก็เอาบ่ได้นี่ของ แต่ว่าปลาดินอยู่เด้
อืม
อืมดึกๆอยู่เด้บ่าวเตี้ยว่างหันนี่
ให้ขั้นนะ
แม่น ว่ากลับบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ปลาเฮากับหมานอยู่จ้าหมานพอได้อยู่ได้กินแล้ว ตอนนี้เวลากะเที่ยงกว่าแล้วจ้า เฮาออกจากบ้านมาสี่โมงเนาะบ่าวเตี้ยประมาณสี่โมงเช้าใส่เวลาตกอยู่สองชั่วโมงจ้ะ มาเบิ่งปลาของเฮาพี่น้องพี่นา ปลา ปลา
ปลาเก้งปลาเก้ง
อืม หลายเป็นปลาเก่งเนาะอืมหมานหมานจ้า
ไปเฮ็ดปลาสม ไป
ไป สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจสาวนางในเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า กลับบ้านแล้วจ้า